สวัสดีครับ สมองไม่หยุดโต คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนไม่พูดอะไรมาก แต่ทุกคนอยากอยู่ใกล้ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักนิสัยเล็กๆ ที่สร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่เทคนิคที่ซับซ้อน แต่คือพลังเงียบ ที่ใครก็สัมผัสได้ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ใครก็สบายใจเวลาคุยด้วย ห้ามพลาด ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่า เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ แต่อยู่ที่พฤติกรรม 1. การฟังให้จบก่อนพูด คือการให้เกียรติคนตรงหน้า คือการบอกเขาแบบเงียบๆว่า สิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาคิด มีค่าพอที่เราจะตั้งใจฟัง ไม่ใช่แค่ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยใจ ฟังแบบไม่ขัด ไม่แทรก ไม่รีบสรุปแทน เพราะบางทีคนเราไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่เขาแค่อยากให้มีใครสักคนรับฟังให้จบก่อน มันคือความอบอุ่นเล็กๆ ที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่กลับทำให้รู้สึกว่า อยู่ใกล้คนนี้แล้วปลอดภัย ไม่ถูกตัดสิน ไม่ถูกเร่ง ไม่ถูกขัดครึ่งทาง เพราะอะไรนิสัยแบบนี้ถึงมีเสน่ห์ เพราะโลกนี้มีคนพูดเก่งเยอะ แต่คนฟังเก่งกลับหายากมาก คนที่ฟังเป็น คือคนที่เข้าใจผู้อื่นก่อน จะพยายามให้คนอื่นเข้าใจตัวเอง มันคือเสน่ห์เงียบๆ ที่ใครได้เจอแล้ว ก็ไม่อยากหายไปไหน เพราะรู้ว่าถ้าระบายอะไรออกไป จะไม่มีคำว่าฉันบอกแล้ว หรือเธอก็ผิดเหมือนกัน โผล่ขึ้นมากลางประโยค คนแบบนี้จึงเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนรักที่ใครก็อยากอยู่ด้วย เป็นคนในทีมที่ใครก็ไว้ใจ แต่ลองนึกภาพคนที่ชอบพูดแทรก ไม่ทันพูดจบก็รีบสวนคำตอบ หรือไม่ก็เอาประสบการณ์ตัวเองมายัดใส่กลางเรื่องที่เรายังพูดไม่จบ มันรู้สึกยังไง รู้สึกว่าเขาไม่ได้ฟังเลย รู้สึกว่าเราไม่มีตัวตน และบางทีเราก็เลือกที่จะเงียบไปเลย เพราะรู้ว่ายังไงก็ไม่มีประโยชน์จะพูดต่อ นิสัยการฟังก่อนพูดจึงเป็นมากกว่ามารยาท แต่มันคือหัวใจของความสัมพันธ์ดีๆ ทุกความสัมพันธ์ ถ้าอยากให้แน่นแฟ้น ไม่ใช่แค่พูดให้เก่ง แต่ต้องฟังให้เก่งด้วย ฟังให้ลึก ฟังให้ถึง และฟังให้จบก่อน จะเปิดปากพูด แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็รู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องพยายามเลย 2. เข้าใจคนอื่น โดยไม่ต้องเห็นด้วยเสมอ มันคือการเคารพในความแตกต่าง การยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนต้องคิดเหมือนเรา ไม่ใช่ทุกมุมมอง ต้องตรงใจเราทุกอย่าง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาผิด หรือเราเหนือกว่า มันแค่หมายความว่า เขาเติบโตมาต่างกัน ผ่านประสบการณ์คนละแบบ มีมุมมองที่ถูกหล่อหลอม จากสิ่งแวดล้อมที่ต่างออกไป แล้วคนที่เข้าใจได้ โดยไม่พยายามตัดสิน ไม่พยายามเปลี่ยน ความคิดใคร คือคนที่ทำให้คนอื่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าเป็นตัวเองได้เต็มที่ แม้จะคิดไม่เหมือนกัน เพราะอะไรนิสัยแบบนี้ ถึงมีเสน่ห์ เพราะทุกคนล้วนอยากเป็นที่ยอมรับ อยากถูกฟังโดยไม่ถูกตัดบท อยากพูดโดยไม่ถูกแก้ อยากรู้สึกว่าแม้จะคิดไม่เหมือน แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ คนแบบนี้แหละที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอิสระ อยู่ด้วยแล้วไม่ต้องเหนื่อย กับการปกป้อง ความคิดของตัวเองตลอดเวลา ในทางตรงข้าม ลองนึกถึงคนที่เวลาคุณพูดอะไรไป เขาจะรีบแย้งทันที พูดยังไม่จบก็สวนกลับด้วยเหตุผลของเขา บางคนเอาแต่บอกว่า อันนี้ไม่ถูก เธอคิดผิดแล้ว หรือพยายามเปลี่ยนให้คุณ เชื่อแบบเดียวกับเขา คนแบบนี้อาจเก่ง แต่อยู่ด้วยแล้วเหนื่อย เพราะทุกบทสนทนาไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย แต่เป็นสนามแข่งว่า ใครจะถูกกว่า ใครจะชนะมากกว่า แต่คนที่เข้าใจโดยไม่ตัดสิน ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกคำพูด แต่ฟังอย่างใส่ใจ และพูดกลับด้วย ความอ่อนโยน นั่นคือคนที่สร้างพื้นที่ให้ใจ คนอื่นได้พัก เป็นนิสัยเล็กๆ ที่สะท้อนวุฒิภาวะทางใจ สูงมาก คนแบบนี้ไม่จำเป็น ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ แต่เขาจะกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็รู้สึกอยากคุยด้วย อยากเปิดใจให้ และอยากมีไว้ข้างๆ โดยไม่ต้องเสแสร้งเลย 3. คนที่ไม่พูดร้ายลับหลัง คือคนที่รู้จักให้เกียรติ แม้ในเวลาที่ไม่มีใครเห็น คนแบบนี้จะไม่เอาเรื่องส่วนตัว ของคนอื่นไปเล่าแบบมีอคติ ไม่ใส่สีตีไข่ ไม่พูดให้คนอื่นดูแย่ลง เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น เพราะเขารู้ว่าคำพูด คืออาวุธที่ฆ่าความเชื่อใจได้ โดยที่ไม่มีใครเห็นเลือด คนที่ไม่พูดร้ายลับหลัง จึงเป็นคนที่น่าเคารพ เป็นคนที่คนอื่นวางใจได้ ว่าถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้น ชื่อของเขาก็ยังปลอดภัย อยู่ในมือของคนนี้ เพราะอะไรนิสัยแบบนี้ถึงใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะมันแปลว่าคนนี้ไว้ใจได้ มั่นใจได้ว่า เขาจะไม่เอาเรื่องเราไปพูดลับหลัง หรือใช้ความลับเราเป็นเครื่องมือ สร้างความบันเทิง ให้วงสนทนา อยู่ใกล้แล้วสบายใจ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องเดาใจ ไม่ต้องระวังทุกคำพูด เพราะรู้ว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ลองเทียบกับคนที่เวลาขหนึ่ง เดินออกจากห้อง ก็เริ่มพูดถึงเขาทันที พูดแนวเหน็บแนม วิจารณ์ หรือเล่าเรื่องในมุมเสียๆ ให้คนอื่นฟัง คนฟังอาจขำบ้าง สนุกบ้าง แต่ข้างในกลับรู้สึกไม่ไว้วางใจ เพราะเขาทำแบบนี้กับคนอื่น แล้ววันหนึ่งเขาก็อาจทำแบบเดียวกันกับเรา คนที่พูดร้ายลับหลังคนอื่น จึงไม่มีทางได้ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เพราะไม่มีใครเชื่อใจคนที่แทงข้างหลังเก่ง แต่คนที่ไม่พูดร้ายลับหลัง กลับมีเสน่ห์เงียบๆที่ใครๆก็สัมผัสได้ เป็นคนที่ทำให้กลุ่มปลอดภัย เป็นคนที่เวลาอยู่ด้วย แล้วไม่รู้สึกถูกจับตามอง ไม่รู้สึกกลัวว่าจะถูกพูดถึงลับหลัง เป็นพลังดีๆ ที่ทำให้ใครหลายคน อยากรักษามิตรภาพกับเขาให้นานที่สุด เพราะโลกนี้มันหายากเหลือเกิน คนที่พูดถึงเราในแบบเดียวกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง 4. ไม่พูดให้คนอื่นเสียหน้า คือการรู้จักพูดให้ถูกเวลา ถูกสถานที่ และถูกน้ำเสียง มันไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่เข้าใจความรู้สึกคน คนที่มีนิสัยแบบนี้ จะไม่พูดจาดูถูกประชดประชัน ไม่ตอกหน้า ไม่เอาความผิดของคนอื่น มาเปิดเผยต่อหน้าคนหมู่มาก เพราะเขารู้ว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีของตัวเอง และไม่มีใครอยากรู้สึกอับอาย หรือถูกทำให้ดูโง่ในสายตาคนอื่น เวลาเราเผลอทำพลาด แล้วมีใครสักคนช่วยปกป้องหน้าเราไว้ ต่อให้เราเป็นฝ่ายผิดจริง เรากลับรู้สึกขอบคุณมากกว่ารู้สึกเสียหน้า เพราะมันมีวิธีเตือนที่ไม่ต้องทำร้ายศักดิ์ศรีกัน คนที่รู้จักเตือนแบบส่วนตัว หรือพูดด้วยความนุ่มนวล คือคนที่เราอยากอยู่ใกล้ เพราะเขาทำให้เรารู้ว่า การเติบโตมันไม่ต้องแลกกับความอับอายเสมอไป แต่ในทางตรงข้าม คนที่ชอบพูดให้คนอื่นเสียหน้า ต่อให้เขาพูดเรื่องจริง ต่อให้เขาไม่ได้ตั้งใจทำให้เจ็บ แต่น้ำเสียง ท่าที และเวลาในการพูด มันสามารถทำให้คำพูดธรรมดา กลายเป็นมีดที่บาดลึกเข้าไปถึงใจ ใครที่เคยโดนต่อว่า ต่อหน้าคนอื่น ใครที่เคยถูกประชดให้คนอื่นหัวเราะ จะเข้าใจทันทีว่ามันเสียความมั่นใจมากแค่ไหน แล้วใครจะอยากอยู่ใกล้คนแบบนั้นนานๆ นิสัยที่ไม่พูดให้ใครเสียหน้า จึงเป็นนิสัยที่แสดงถึงความละเอียดอ่อน ความเข้าใจในความรู้สึกของคน มันไม่ใช่การเอาใจคนอื่น แต่เป็นการไม่ทำร้าย ในสิ่งที่เขาห่วงที่สุด คือศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของตัวเอง คนแบบนี้มีเสน่ห์ในความอ่อนโยน ใจเขากว้างพอจะมอง ความผิดพลาดของคนอื่นด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยสายตาของผู้พิพากษา และใครที่มีเขาอยู่ใกล้ตัว ก็โชคดีที่ได้อยู่ใกล้คนที่ไม่ทำให้เราต้องอับอาย แม้ในวันที่เราทำผิดที่สุด 5. ให้เกียรติทุกคน คือการไม่มองใครต่ำกว่าเรา ไม่ว่าจะเขาเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรืออยู่ในสถานะแบบไหน คนที่ให้เกียรติคนอื่นได้ทุกคน มักเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางจิตใจสูง เพราะเขาเข้าใจว่าทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง และไม่มีใครควรถูกมองข้ามหรือโดนดูถูก การให้เกียรติอาจเริ่มต้นง่ายๆ แค่รับฟังให้จบ พูดจาดีๆ ไม่พูดเหน็บแนม ไม่ประชด ไม่ตัดสินคนจากภายนอก หรือฐานะหน้าที่ เพราะเขาเชื่อว่า ทุกคนล้วนอยากรู้สึกว่า ตัวเองมีค่า มีตัวตน และถูกรับฟัง เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่ให้เกียรติ ไม่ว่าจะคุณเก่งหรือไม่เก่ง คุณมีหรือไม่มี คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ เพราะเรารู้สึกปลอดภัย สบายใจ และไม่ต้องฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ คนแบบนี้ไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อย แต่กลับยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึก อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น เพราะเขาปฏิบัติกับเรา ราวกับว่าเรามีค่าพอ ในทางกลับกัน คนที่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่น มักแสดงออกผ่านคำพูดดูถูก มองคนด้วยสายตาเหยียดหยาม หรือเลือกปฏิบัติตามสถานะ คนแบบนี้อาจคิดว่า แค่พูดตรงๆ แต่จริงๆ แล้วกำลังทำลายความมั่นใจ ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว คนที่อยู่ใกล้จึงค่อยๆ ถอยห่าง เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ได้รับความเคารพ ไม่ได้รับความเป็นมนุษย์ เท่าเทียมกัน ถึงแม้จะฉลาด เก่ง หรือประสบความสำเร็จ แค่ไหน ถ้าขาดนิสัยให้เกียรติคนอื่น ชื่อเสียงก็ไม่มีวันอยู่ได้นาน การให้เกียรติไม่ใช่แค่ เรื่องมารยาท แต่มันเป็นการส่งพลังบวก ให้คนรอบตัว เป็นพลังที่ทำให้ใครๆ ก็รู้สึกดีในแบบที่ตัวเองเป็น นี่แหละคือนิสัยเล็กๆ ที่สร้างความแตกต่างใหญ่ๆ เพราะคนจะลืมสิ่งที่เราพูด แต่จะไม่มีวันลืมความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยทำให้เขารู้สึก และความรู้สึกนั้น มันเริ่มต้นจากการให้เกียรติ 6. ยิ้มแบบจริงใจ มันไม่ใช่แค่ยกมุมปาก แต่มันออกมาจากความรู้สึกภายในจริงๆ ยิ้มที่ตามีแวว ยิ้มที่มาจากการ อยากให้กำลังใจ อยากส่งพลังดีๆ หรืออยากให้คนตรงหน้าอบอุ่นใจ ยิ้มแบบนี้ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเสแสร้ง มันเกิดขึ้นจากความเมตตา ความเข้าใจ หรือแม้กระทั่งแค่อยากให้ คนอื่นรู้สึกดีในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มันดูออกเลยว่าไม่เสแสร้ง เพราะแววตา น้ำเสียง และท่าทางไปด้วยกันหมด คนที่ยิ้มแบบนี้ ต่อให้หน้าตาไม่โดดเด่น แต่กลับน่าดึงดูดเหลือเกิน เพราะความรู้สึกมันส่งถึงกัน โดยไม่ต้องพูดอะไร แต่ยิ้มแบบไม่จริงใจ มันคือยิ้มที่ฝืน ยิ้มเพราะหน้าที่ ยิ้มเพราะอยากเอาใจ ยิ้มแบบขอไปที ยิ้มแบบที่ปากยิ้ม แต่ตามีแววอึดอัดหรือ ไม่ใยดีคนที่เจอแบบนี้บ่อยๆ จะสัมผัสได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ มันไม่ทำให้รู้สึกดี แต่กลับรู้สึกอึดอัด และไม่กล้าเปิดใจ ยิ้มแบบนั้นไม่ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น มีแต่ทำให้รู้สึกห่างเหินมากขึ้น เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่ ยิ้มให้คุณแบบจริงใจ มันรู้สึกเหมือนได้พักใจ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องปั้นหน้า ไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน เพราะแค่รอยยิ้มเขา คุณก็รู้แล้วว่าเขาเปิดใจ รับคุณอยู่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้คนแบบนี้ เพราะรอยยิ้มเล็กๆ อาจเปลี่ยนวันที่แย่ ให้กลับมามีพลังขึ้นมาอีกครั้ง ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณเจอใครสักคนที่ยิ้ม ให้เฉพาะตอนอยากได้ประโยชน์ หรือยิ้มเฉพาะต่อหน้าคนอื่น แต่ลับหลังเปลี่ยนไปอีกแบบ คนแบบนั้นอยู่ใกล้แล้วไม่สบายใจเลย มันไม่ปลอดภัยทางใจ และเราก็ไม่อยากผูกพันกับคนที่ยิ้มให้เราแค่เปลือก รอยยิ้มที่จริงใจ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ขอให้มันส่งผ่านความรู้สึกได้จริงๆ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วย ความเหนื่อยล้า แค่ได้เจอคนที่ยิ้มให้เรา ด้วยความรู้สึกดีๆ มันก็เพียงพอจะทำให้วันทั้งวัน ของเราสว่างขึ้นได้ และนั่นแหละคือนิสัยที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะมันคือรอยยิ้มที่ให้พลังใจ โดยไม่ต้องพูดสักคำ 7. คนที่ไม่ตัดสินใคร คือคนที่มองเห็นคนอื่น เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่มองด้วยแววตา แห่งการวัดค่า หรือรีบสรุปใครต่อใคร จากแค่สิ่งที่เห็นภายนอก เขารู้ว่าทุกคนมีเรื่องราว มีอดีต มีเหตุผลบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังพฤติกรรม เขาเลือกที่จะฟังมากกว่าพูด เลือกเข้าใจมากกว่าด่วนตัดสิน เพราะรู้ว่าคนเราไม่ได้ดีหรือแย่ แค่จากสิ่งที่มองเห็นภายนอก เพียงไม่กี่วินาที การอยู่ใกล้คนแบบนี้ มันสบายใจ มันรู้สึกว่าเราไม่ต้องแสดง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นตัวเองก็พอ คนแบบนี้ถึงได้มีเสน่ห์ เพราะเขาสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ใจของคนรอบข้าง ได้หายใจโล่งๆ โดยไม่รู้ตัว ในทางตรงข้าม คนที่ชอบตัดสินคนอื่น คือคนที่ชอบพูด จากกรอบของตัวเอง ใช่มาตรฐานของตัวเอง ตัดสินทั้งโลก มองคนจากอาชีพ การแต่งตัว ฐานะ หรือแม้แต่จากสิ่งเล็กๆ เช่นคำพูดเพียงประโยคเดียว แล้วก็รีบด่วนสรุปว่าคนนั้นเป็นแบบไหน พฤติกรรมแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถูกจับผิด ถูกวัด ถูกเปรียบเทียบ จนสุดท้ายไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่ใกล้แล้วอึดอัด เหมือนต้องคอยระวัง ไม่ให้พลาด คนที่ไม่ตัดสินใคร คือคนที่ให้เกียรติความเป็นมนุษย์ของคนอื่น เขาไม่รีบผลักไสคนแปลก เขาไม่รีบผลักคนที่คิดต่าง เขาเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และนั่นแหละ คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ความสบายใจแบบนั้น มันซื้อไม่ได้ แต่มันคือสิ่งที่คนเราจะไม่มีวันลืม และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนแบบนี้ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะอยู่แล้ว ไม่ต้องเหนื่อยใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน อยู่แล้วรู้สึกเป็นตัวเอง ได้มากที่สุด สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสมองไม่หยุดโตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ